ฝุ่นที่มีผลต่อสุขภาพมากที่สุดก็คือ PM 2.5 แต่สิ่งที่เราควรจะเข้าใจเพิ่มเนี่ยคือ PM 2.5 มันคืออะไรบ้าง องค์ประกอบที่มันเป็นแกนหลักของ PM 2.5 เนี่ยเรียกว่า Black Carbon โดยตัวของมันเองเนี่ยมันก็มีอันตรายต่อสุขภาพ แต่ที่อันตรายมากกว่านั้นก็คือว่ามันมีความสามารถในการดูดสารที่เป็นพิษต่างๆจากแหล่งกำเนิดของมันเนี่ยเข้าไปด้วย ฝุ่นอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยครับ ฝุ่นที่มีผลต่อสุขภาพมากที่สุดก็คือ PM 2.5 คราวนี้เราพูดเรื่อง PM 2.5 มาพักใหญ่ละ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะเข้าใจเพิ่มเนี่ยคือ PM 2.5 มันคืออะไรบ้าง องค์ประกอบที่มันเป็นแกนหลักของ PM 2.5 เนี่ย มันคือตัวคาร์บอนที่สำคัญอยู่อันหนึ่ง เรียกว่า Black Carbon Black Carbon มันมาจากคาร์บอนชนิดหนึ่งที่พอเอาแสงส่องเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นมองเห็นเป็นสีดำๆเขาเลยเรียกว่า Black Carbon แต่ Black Carbon เนี่ยมันคือตัวแกนของ PM 2.5 ที่มันออกมาจากการเผาไหม้ทุกชนิด Black Carbon เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า เหมือนกับที่เราใช้ถ่านดูดกลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความสามารถในการดูดทุกอย่างมาติดกับตัวมัน นะครับ พยายามจะหาชื่อภาษาไทยของมันเนาะ ก็เลยเรียกมันว่าละอองถ่าน โดยตัวของมันเองเนี่ยมันก็มีอันตรายต่อสุขภาพ แต่ที่อันตรายมากกว่านั้นก็คือว่ามันมีความสามารถในการดูด สารที่เป็นพิษต่างๆจากแหล่งกำเนิดของมันเนี่ยเข้าไปด้วย Black Carbon เนี่ยมันเกิดความสนใจมากขึ้นเนี่ยในปี 2012 นะครับ สภาคองเกรสของอเมริกันเนี่ยให้ US EPA เนี่ยทำรายงานเรื่องนี้เลย เรื่อง Black Carbon ความสำคัญในแง่ของ climate change นะครับ ก็คือว่า Black Carbon เนี่ยมันอยู่ในอากาศแล้วมันทำให้ความร้อนในอากาศเพิ่มขึ้น เมื่อมัน ลงมาที่พื้นเนี่ยมันก็เหมือนกับละอองเนาะที่ไปเกาะตามต้นไม้ มันก็ดูดความร้อนทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเหี่ยว และที่สำคัญคือมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ของการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย Black Carbon จึงเป็นสาเหตุอันดับ 2 ของการเกิดขึ้นของ climate change ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ Black Carbon เนี่ย มันเป็นสิ่งที่อยู่ในอากาศแค่ไม่กี่อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราลด การ ทำให้เกิด Black Carbon เนี่ย มันจึงทำให้เกิดการเห็นผลทันทีทำให้เรื่อง climate change เนี่ยมันใกล้ตัวคนมากขึ้น Black Carbon กับเราเนี่ยมันเกี่ยวกันยังไงเนาะ ถ้าเรามองว่า Black Carbon คือ PM 2.5 ที่มันเกิดจากการเผาทุกชนิดเนาะการศึกษาเรื่อง Black Carbon การติดตามเขาเรียกว่า PM 2.5 ทุติยภูมิเนาะก็คือไม่ได้ PM 2.5 ที่เกิดที่นั่น แต่มาจากที่อื่นนะครับมีการศึกษาของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เกษตรศาสตร์เนี่ยเขามี KU Tower เนาะสูง 110 เมตร เขาก็วัดดูที่ Black Carbon ของ PM 2.5 เนี่ยว่ามันเป็น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หรือมาจากที่อื่น เขาพบว่ายิ่งสูงขึ้นไปเนี่ย PM 2.5 ที่มาจากที่อื่นเนี่ยมันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นว่าในบางช่วงเนาะที่อากาศหนาว แล้วอากาศมันปิดเนี่ย มันทำให้ PM 2.5 มันชัดขึ้นเนี่ยมันชัดขึ้นด้วยเหตุที่ว่ามันได้ตัว PM 2.5 มาจากที่อื่นด้วย การสนใจตัว Black Carbon ตัวละอองถ่านเนี่ยเนาะที่มันออกมาจากแหล่งกำเนิดเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพของปัญหาความไม่เท่าเทียมกัน ความไม่เป็นธรรมของการได้รับรู้สถานการณ์ของตัวเอง ความไม่เป็นธรรม ที่จะได้รับการปกป้องเนี่ยชัดเจนขึ้น ผมมองว่าในเรื่องอากาศสะอาดเนี่ยที่มันบังคับใช้ไม่ได้เนี่ยอันที่หนึ่งคือใช้การบังคับอย่างเดียวไม่ได้ อันที่สองก็คือกลไกที่มันมีอยู่เนี่ยมันกระจัดกระจายมันไม่บูรณาการกัน ถ้าประเด็นที่หนึ่งนะครับทำไมมันถึงบังคับใช้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องการเมืองและเรื่องผลประโยชน์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ใช้กลไกตลาดเนี่ย ในแง่ของการใช้มาตรการทาง เศรษฐศาสตร์เพื่อเข้ามาจูงใจเนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จ เพราะว่าถ้าใช้การบังคับอย่างเดียวมันมีวิธีการที่ ลดทอนอำนาจในการบังคับอยู่แล้วเนาะโดยธรรมชาติของสังคมไทย ในทุกระดับแต่ถ้าเราจะให้สำเร็จเนี่ยมันจะต้องใช้มาตรการจูงใจด้วยซึ่งในต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้ครับ มันต้องใช้ทั้งมาตรการเชิงบังคับและมาตรการจูงใจ นะครับมันถึงจะได้ผล อันที่สองคือปัญหาของ กลไกที่มันแยกส่วน นะครับมันทำให้ การ ควบคุม บังคับหรือการทำให้เกิดผลทางปฏิบัติเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นทำไม จึงควรพูดถึงเรื่อง กฎหมายอากาศสะอาดในมุมของ การเป็น กฎหมายที่มาสร้าง กรอบ การทำงานร่วมแบบใหม่ที่จะเชื่อมโยงกลไกต่างๆเข้าด้วยกันและมีมาตรการทั้งมาตรการเชิงบังคับและมาตรการจูงใจ นะครับ